นี่เนาะ
เออ
ปึ๊บ
มันสิชอบที่นี่ละ
โอ้
ดีกว่า
สุกแล้วเด้อครับบัดนี้ อูหมอครับไก่อูหมอ สูตรลุงไหมพระธันวา ป๊าดหอมกลุ่มเลยครับบัดนี้
จำคนเลย
จะแซ่บตัวเนาะบัดนี้เนาะ
กับเจียว
ควร อันนี้ก็แก้วพริกผงครับ โอ้ เอายังสั่นน่ะนะ ถ้าไม่ยังนี่มกยังนี่มกหนูติ
มกเขียดตะหน้า
มกเขียดจะนะ
มกเขียดตะหน้า ใส่
อ่
ป๊
กล้วย
าเปิด
าดมกเขียดจะนะ
ของแซ่บเลยครับ
เอาเอาเอาตักตักบัดนี้
ของแซ่บอีสาน
นี่แหละครับ หน้าหนาววันนี้ก็มา มาเยี่ยม โคกน้องหน้าของลุงไหมครับ ป๊าดเพิ่นต้อนรับไก่อูหมอว่าซั่นว่า
หาว่างดี
อันนี้ก็ อู้อันนี้ก็มกเขียดจะหน้าบัดนี้
ๆมกเขียดตะหน้านี่
เอา บ่ใครได้กินจักเทื่อครับมกเขียดจะหน้าก็ได้
เขียดตะหน้าใส่กล้วย
ปาดโธ่
คนเอาไปข้างคนค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
อยู่ต่างประเทศเออ กินน้ำกันเด้ออยู่ต่างประเทศอยู่เมืองกรุงเทพกรุงไทยก็ได้
เออ
อ่าผู้ใดเป็นโควิดกลับบ้านบ่ได้ก็เบิ่งเอาเด้อครับอ่า ช่องไฟชาแนลชัยมงคลนี่แหละ
อันนี้ อันนี้เจอใส่
อ่าสิพาพี่พาน้อง
ไอ้นี่ใส่อีกใส่อีกอะไรมันเข้ม
โซดาไป ไม่เค็ม
อ่ามา
เพราะไฟว่าให้กันเค็ม
สัมผัสบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนาะ
กำลังเย็นกำลังหนาวอีสานเด้อนี่
โอ้ประมาณนี้ประมาณจักสิบจักจักองศาละมือ
อุ่นใจแล้วถาม
ประมาณจัก สิบเจ็ดองศาละมื้อนี้เนาะ
มากันนะ
โอ้ที่เจ็ดองศา ว่านจะว่านองศาก็ฮะ
สิบห้า สิบห้า
แต่ว่านยิ่งยิ่งคักก็นี่
เอาหาไปทางไหน
ค่าอยู่มื้อนี้บ่ล่มเนาะ
เมื่อวานกินห่อนๆกลายเป็นเย็น
ครับจริงๆแล้วมื้อนี้อยู่ทงหน้าเด้อครับโคกหนองนา
หาไปทางไหน
อ่า
หาไปทางหันนั่นนั่งก็ได้จ้า
นั่นก็ได้ ยับยับเข้าไปเอา
เดี๋ยวก็ไปเอาได้หรอก นั่นละไปกันละ
นะ นะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยนี่ก็ได้
แก้วเห็ดสองถ้วยไปไง แบ่งสอง
โอ้หอมหอม
หอมกลุ่มเลย
หอมสมุนไพร
พี่พี่ ไก่สมุนไพรมีแต่สมุนไพรอ้อยต่อยมาเนี่ย
สมุนไพรร่วม
เอาอันมก
อยู่ป่าสมุนไพรซ้ำ
อืม ฮะ
เห็ดหนองหน้าใส่ไก่
อืมเอาเท่าไปนั่นยังอยู่อยู่บ่ด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้ยประมาประมา
ปา
เมื่อวาน
ไทยครับ
ดตัว
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานนี่บ่
เออเมื่อวาน
อันกินอ้อมปลาไหลแหม
เมื่อวานออมปลาไหลครับ
โอ้
วันนี้กินออม กิน
จังไหนยังบ่พอแต่ของกินแต่เจ้านี่แหมเหรอ
อูไก่
กินอะไรนะ
ยังว่า หกสี่
นี่ไงได้
โอ
ซีเอีย้ว
หก
เอาเท่านี้ก็อยู่บ่นี่แหม
หก ต้อนรับต้อนรับ ต้อนรับหกสี่
เท่าเสียแลนี่ก็อยู่บ่นี่
โอ้ยตอนลำมกซีเอียว
ไปนำกันตัวนี้เนาะ
มื้ออื่นพ่อเมนูใหม่
ว้า
ไก่ไก่อบไก่อบคอ
ปาดโธ่ ลุงไหมบอกว่า
ไก่ไก่อบกีบไก่อบคอแหละ
ไก่อบฟางพอ
ไก่อบฟางพะนะ
เออ
นี่พุทธิเฮ็ดสีแดงๆนี่ครับ
อาจารย์จ่อง
อาจารย์จ่องพะนะโอ้ เอา ลองจิ้มฝีมืออาจารย์จ่องมืออื่นเฮา เอาละครับวันนี้ข้าวเหนียวกับมาแล้ววันนี้ ไก่อูหมอ อันนี้ก็เป็นมกเขียดจะหน้าครับแก้วพริกผง มาพี่น้องกินน้ำกันมานี่เด้อ
เอายับไปยับไปยับเข้าไปบัดนี้
อ่าโต้ลมหนาวน้ำกันมานี่
ตัวลมหนาว
อาหารเจตนาอาหารอาหารแซ่บเลย
มามามาเข้ามา เอา
อืม
เพราะนั้นงานก็จำนี่แหละเจตนานี่พากันแย่งกันจำ
เอาเขาไปเอานั่ง
มามาเข้ามา กินได้
มันเฮี้ยนงานปลาทั้งดีย่ำแย่งกันจำเจตนา
เออ
ม่น
หนาวนั่งดีๆให้ลุงเปียวนั่งด้วยเลย
ดีมันอยู่ไสคือบ่มี
ฮะ
นี่มาทำมันแห้งแล้วนี่
โอ้น่ะ
เอาซักใส่ไง
นั่นเด้นี่เด้นี่เด้
เออไปซักใส่เอาซักใส่แก้ว
ยังล่ะ
ดี
อีหยังนั่นอีหยังนั่น
มันต้องมันต้องมีแนวแท่งเลยทิศ มันจะมีมันจะมีเหล็ก
โอ้ถ้าถ้าต้มถ้าเฮ็ดใส่หม้อมันดีมันดีนั่นเด้มันมันมันสิบ่แห้งจั่งซี้เด้
มันก็ไม่แห้งเอานี่เด้ออดปอดอยู่นี่
อ๋อปอดเด่นบ่
มันมันทำนี่
มือฉีกโลด
โหมันเหนียวเลย
เหนียวบ่
อืมต้อง มีแนวแท่งบ่วะ
แม่นอีหยังนี่
ดีดี
ดีไก่ดีไก่
ดีไก่ติ
ดีไก่
นี่บ่
โอ้แต่ว่าไก่ตัวนี้มีดีตัวนี้เฮ็ดเสียมาเฮ็ดหยัง
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ใส่แก้ว
โอ้เดี๋ยวมันใส่แก้วนี่วะ
เออ รสรสรสจุดจัด
อ่า เอาดีไก่สดๆครับมาใส่แก้วพริกผง ปาดโธ่มันสูตรได้ถึงว่าแบบนี้เนาะ
โอ้มันคือยังบ่เห็น
ถ้าว่าเหนียวไม่ต้อง
มันก็บ่ใหญ่ว่าไหนเนาะเห็นแต่มือดีบ่เห็น
มันมันฉีกมันขาดแล้วเด้อ เนี่ยโอ้มันก็ติดมือเบิดล่ะ
อ๋อ โอ้วางถิ่มใส่เลยรถอ่ะเออ
กินได้รถ
นะมามานั่งตรงนี้เลยให้ลุงเปียวนั่งนะสองทางนะคะยายทางนี้นะมาทางนี้มา
เอามามามาขอมา เอากินแม่
เอา
ทางนี้
อยากเห็นกินนี่ด้วยเนี่ย
บาดนี้
ตัวตัวหมอก
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังกินเลยกินกินกิน
เออ
โอ้ยเนาะหาว่าเขามาแล้วบ่ต้องรอครับกินเลย
เปิดนะเปิด
กินคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เปียวเด้อเข่าข้างหลัง
คนคนเอาเนี่ยเด้อดีถิ่มเด้อเด้อ
เอาเอาเอา
จงเออจงหันถึงท่าน
ฉีกแล้ว
เออ
ซักซักนั่นบ่อยู่ซ้อนแท้
ถ้ามันมีเป็ดอะโว้ยแน่นอน
มันเป็นหยัง
ใหญ่กว่านี้อีกว่าติ
ลาบเป็ดเขาเห็นสิละ
โอ้
มื้อนี้สิกินอยู่ลาบเป็ดเด้อ
รสชาติยังสั่นลูก
อืม เอาบาดนี้
เอากินกินกิน พูดแล้วครับโอ้ อันนี้นักเต้นเนี่ยเนี่ย คันได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เนี่ยเต้นโลดคนนี่
อ๋อพี่น้องเอ้ยเสียผักเด้อ
เอาเอา
จับจับมามามา
นะ
กินข้าวใหญ่ๆเบิ่งเนี่ย
มาครับ
เออ
แซ่บแซ่บ
อืม
เอ้ยว่าเด้
อาหารแซ่บครับ
นี่ เป็นไดมันต่อรสชาติ
รสชาติ
รสชาติเว้าบ่ได้เลย
นัว
<laughs> เสียบหลาย บอกว่าถือกันว่า
บอกว่าอะไรครับเขาไง
เว้าบ่ได้มันเผาไง
เออ
กินแจ่ว
เอ้ยบาดดิครับมันเป็นไหนเคยกินอ้อมปลาไหลมือว่านนี่บ่
ใส่ดี โอ้แซ่บแซ่บ
แต่เป็นคนละแบบ
แซ่บคนละแบบอืมเอา
อืม สัตว์บกกับสัตว์น้ำต่างกัน
เหมือนเลยอะค่ะ จากจีนน่ะ มันยังเหลือ
โอ้
มันเป็นไง
โอ้คมดีแท้วะ จวดเลย
อืม
หมกเขียดตะหน้ามันมีตัวบ่ล่ะมีแต่นั่นน่ะนี่
หนวดหนวดต้องสิว่าขม
มีสุแนว
โอ้บ่เขียดจะหน้าเนาะไปหาจั่งใดมันต่อหน้านี่
ไปสอนจ้ะคนไปไปไป
อืม
น้ำหน่อยๆเฮาก็ไปไต่
กินได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับแซ่บ
โอ้ย
โอ้แซ่บคนละสูตร
กินข้าวไม่ใหญ่พี่น้องเบิ่งได้เปียง
โอ้ผลบังคับเขาแล้วนะ โอ้
สุดยอดเลยครับ
เออ
สุดยอดอืม ใส่ก็
เอา
กินอูใส่ไก่บ่น่ะโอ้
โอ้ บาดนี่
แซ่บคักแซ่บคัก
มันก็เบิดตัวนี้แหละเนาะกินอูไก่ใส่โต้ลมหนาวนี่เนาะ
อืม
อากาศก็ดีพี่น้อง
มาอยู่รถอยู่ท้องอยู่ทานเนี่ยโอ้ยคัก
เอิ้นซื่อหนึ่งเขาเอิ้น แกงน้ำน้อย
โอ้แกงน้ำหน่อยว่าติ
แม่ แกงน้ำน้อย
ว่ามันแกงน้ำหลายไหม
อืม
แม่นอยู่
แกงน้ำน้อยพะนะ
โอ้กินหมกเขียดที่หน้ากันบัดนี้
<laughs>
อ่า
สุดยอดเลยบัดนี้
ผมเขียดจะหน้าตอนนี้ไหม
เออหมกเขียดจะหน้า
เออ
แซ่บแก้วใส่ดีครับ
อ่ะอ่ะอยากสดเอาส่วนไปทางเอา
อ๋อบ่ทันได้สอนติตกใจ
โอ้เตาไฟก็อุ่นดีบัดนี้
เออ เอาเอาซ้ำนี่ก่อนเพียงมากินก่อน
เตาไฟกับพุ่นละอยู่ข้างหลังพุ่นน่ะอุ่นคักกินข้างเตาไฟบัดนี้
ข้างหลังมันเตาไฟพอดีเลยอุ่นพอดีเลย
เออไผผู้ใดผู้ใดบอกมันหนาวแม่นบ่
เออ ขนาดเตาไฟอยู่ไกลยังหนาวอยู่
โอ้ยอดบ่ได้ดอกบัดนี้เอ้าเอาซำนี้ล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ได้กินเบิดที่จัก
อืม
ตากล้องก็
มา
อ่าตรงนี้แหละครับฟ้าชาแนลชัยมงคลเด้อ
นั่นแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ